งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปในเมืองอดทนแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวผู้เฒ่าอดทนหน่อยนะ
อืมไม่เป็นไรแล้วนะไม่ถึงกับเสียชีวิตหรอก
แล้วไป งั้นขอนอนพักที่นี่จนกว่าจะถึงเช้าแล้วกันหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพากลับนะ
ฮะ พูดอะไรบ้าๆนะหมู่บ้านที่ไม่มีหมอนะเอาคนไข้อาการขนาดนี้กลับไปไม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยก็ให้นอนที่โรงพยาบาลนี้ไปสักพักเถอะนะ
นอนโรงพยาบาลเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะหมอ ผู้เฒ่าญาติก็ไม่มีสักคนถ้านอนโรงพยาบาลก็หมายความว่าต้องปล่อยให้นอนอยู่ที่นี่คนเดียว ถ้ากลับหมู่บ้านยังมีคนที่หมู่บ้าน
ช่วยไม่ได้จริงๆ
อ๋อ ผู้เฒ่า
ถ้ากลับหมู่บ้านทั้งที่เป็นแบบนี้ คงจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเปล่าๆนะ ช่วยไม่ได้จริงๆโอ้ โอ้
ผู้เฒ่า กลับไปหมู่บ้านไม่ได้ อยู่ที่หมู่บ้านก็ไม่ได้ แต่มันบ้านของเรานะ หมู่บ้านของฉัน หมู่บ้านที่ฉันเกิด ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ แล้วตอนนั้นจะสาบานว่า ฉันจะต้องก่อตั้งหมู่บ้านที่ฉันเกิดกลับมาให้ได้ ถึงตอนนั้น ไม่ว่าผู้คนที่ต้องทิ้งหมู่บ้านออกไป และก็พวกที่กลับหมู่บ้านไม่ได้จะต้องไม่มีอีก เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเข้าร่วมการประลองครั้งนี้ไงล่ะ
ถ้างั้นนายก็เลยอยากได้ไซว่างเปล่าเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธแค้นอะไรนายแต่ฉันอยากจะชนะ เพื่อที่จะได้ครอบครองไซก่อตั้งหมู่บ้านยังไงเล่า
Ueki
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยนะ
บอกตามตรงนะ นายน่ะไร้สาระ
อะไรนะ
หา
ไซก่อตั้งหมู่บ้านของนายน่ะไร้สาระได้ยินไหม
ไปยั่วโมโหเขาทำไมกันเล่าโธ่
ปากดีนักนะ เห็นความคิดของฉันเป็นเรื่องตลกอย่างนั้นเหรอ เอาไปให้ไม่ได้
ไว้เอาหลายลูกเลยเหรอเนี่ย
ถ้าคิดว่าหลบพ้นแล้วก็ลองหลบดูสิ
ฉันไม่หลบไว้
สำเร็จ
โกหกนะ
ไม่จริง
Ueki น่ะมีไซตีแม่นยำนี่นะ
อ่ะ สายหลบหลีก
อ้า
เห็นการก่อตั้งหมู่บ้านไร้สาระอย่างนั้นเหรอ ย่า
หืม
จะหันหน้าไปไหน
ยาย
เห็นเรื่องของฉันเป็นเรื่องตลกฉันไม่ยกโทษให้เด็ดขาด จำเอาไว้ซะ
Ueki
อะ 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 อะไรกันเนี่ย
ว่าแล้วไร้สาระ เรื่องก่อตั้งหมู่บ้านนะ
ดอกน้อย
ยะ ยะ
ฮะเป็นไง Ueki
การก่อตั้งหมู่บ้านของฉันไร้สาระตรงไหนฮะ
ฮะ เรื่องที่นายอยากได้พลังของไซแห่งความว่างเปล่าไร้สาระต่างหากเล่า
อะไรนะ
สร้างพวกเพื่อนสร้างความลำบากทำให้ต้องเหนื่อยและพยายาม ทำอย่างนี้น่ะเหรอ มันเป็นการก่อตั้งหมู่บ้านจริงๆเหรอฉันขอถามหน่อย
หน่อยแก คนอย่างแก คนอย่างแก จะเข้าใจอะไร
Ueki พอได้แล้วไม่ต้องลุก
ใช่ใช่แล้วอย่าลุกมาเลยนะ
นายนะ ตรงไปตรงมาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ต้องใช้พลังของไซแห่งความว่างเปล่า ก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นมาใหม่สิ นี่แหละลูกผู้ชาย โอนิยามะโมจิโร่คงไม่ใช่ละมั้ง
แก ทำไม ทำไมโดนขนาดนี้ยังลุกมาได้อีก สายแห่งความว่างเปล่าที่แกต้องการอ่ะมันคืออะไรกันแน่
มันก็คือ ไม่รู้ไฟ
อะไรเนี่ย
ใส่ความว่างเปล่าเอามาทำไมกันเหรอยังไม่ได้คิดเลย
กลัวประสาทนะถ้างั้นทำไมถึงเข้าร่วมประลองเล่า
ปกป้องใส่ความว่างเปล่าจากคนชั่ว ฉันจะต้องชนะการประลองนี้
อะไรนะ
และนั่นเพื่อโคมาเซน เพื่อความถูกต้องของฉัน เอาละ
โอ้พลาดจนได้
เปล่า ทำให้พลาดนะ
แกแกแก แกตั้งใจทำให้พลาดอย่างนั้นเหรอ ทำไมแกล้งพลาดเล่า สู้แบบลูกผู้ชายไม่มีการสงสารหรอกไฟ ไก่อ่อนแบบนี้จะทำเพื่อความถูกต้อง จะปกป้องใส่แห่งความว่างเปล่าเหรอน่าขำสิ้นดี
ฮะ
ไม่จริงเหรอ
ฮะ
สงสาร หมายความว่ายังไง นายน่ะเป็นคนดีแต่ว่าเพื่อปกป้องไซแห่งความว่างเปล่าจากคนชั่ว และเพื่อปกป้องความถูกต้อง การประลองคราวนี้ฉันจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ ใช่แล้วเพราะอย่างนี้ Ueki ถึง ทั้งๆที่ฉันเตือนว่าตัวเองจะหายไปถ้าทรายหมด แต่ก็ยังทำเพื่อคนอื่น เพื่อความถูกต้องเสมอ เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องทรายแห่งความว่างเปล่าเลยมุ่งมั่นจะชนะการประลองนี้ อืมเอาละไม่ใช่แค่เพื่อปกป้อง Ueki ฉันต้องทำให้ Ueki ชนะให้ได้ เพราะฉะนั้นโมริไอคนนี้ จะขอสนับสนุน Ueki อย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะไปดู
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
<laughs> ตลกมากๆนะแกเนี่ย ใช่แล้วลูกผู้ชายต้องได้อย่างนั้นสิ ชิสุเกะ
อ๋อ
いつもそこにいるはずと思っていた。君がいない。どこか懐かしく感じるけど寂しくはない。何気なく見上げたあの淡い色の空に心が浮かべたプラネット、迷った時には思い出してあの日の僕らがきっといつも彼方で見つめてくれている。透き通る瞳のプラネット、ずっと変わらぬ想いがここにある。
ว้ายโอนิมงเก่งจังเลยฉันคิดว่างั้นนะแต่ทำไมโอนิมงต้องฝึกพิเศษ Ueki ด้วยล่ะอะไรอะไรจะมีการประลองกับโรเบโตจูดังกลุ่มผู้ใช้พลังผู้เก่งกาจที่สนับสนุนโรเบโตไฮเดนนั่นฮะอะไรนะแล้วก็หนึ่งในนั้นผู้ชายภายใต้เงาดำที่สามารถเปลี่ยนเงาเป็นหุ่นดินน้ำมันกำลังปองร้าย Ueki งั้นเหรอ
ตอนต่อไปกฎการฝึกพิเศษของโอนิมง ว่าแต่หุ่นดินน้ำมันคืออะไรอ่ะ